ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกคนทุกท่าน ซึ่งในวันนี้ ก็เป็นวันที่เจ็ดเดือนมกราคมพ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ญาติโยมวันนี้ก็ได้มาร่วม บวชอุปสมบทพระใหม่ สามรูป ซึ่ง การบวชนี้ ก็ถือเอาช่วง ทำบุญอายุ เพราะว่า พระใหม่ก็ตั้งใจมาบวชเพื่อที่จะ ทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลจากการบวช ให้เป็นอานิสงส์แก่ตัวเองด้วย แล้วก็อุทิศส่วนบุญกุศลถวายแก่อาตมาด้วย ซึ่งพระใหม่ก็มี พระปิยะกัน พร้อมด้วยพระธนวัฒน์พระธนโชติ ซึ่งก็ได้มาบวชร่วมกันสามรูป การบวชนี้ ถือได้ว่า ได้เข้ามาเป็นผู้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาอย่างที่สุด ได้เข้ามาใกล้ชิด ความเป็นศาสนาทายาทที่สุด เพราะว่าการบวชนี้ ไม่ใช่ว่า แต่ลูกเข้ามาบวชอย่างเดียว พ่อก็มาด้วยแม่ก็มาด้วย ญาติพี่น้องก็มาด้วย นี่แหละที่เรียกว่าการบวชที่เอาญาติเอา มิตรสาโลหิต ตลอดจนถึง คนที่เป็นญาติทั้งหลายเข้ามาเป็นญาติพระพุทธศาสนา เหมือนพระเจ้าอโศกในครั้งพุทธกาล ล่วงแล้วไปได้สองร้อยสามสิบห้าปี พระเจ้าอโศก ได้ถามพระโมคคัลลีบุตรเตสาเถระเจ้าว่า อยากจะเป็นศาสนาทายาทที่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าที่สุดจะทำอย่างไร พระโมคคัลลีบุตรเตสาเถระเจ้าท่านก็บอกว่า พระเจ้าอโศกว่า ต้องยกลูกยกหลานเข้ามาบวช ถึงจะได้ชื่อว่าใกล้ชิดที่สุด ฝ่ายพระเจ้า อโศกมหาราชก็เลย ให้ พระนางสังฆมิตาผู้เป็นลูกสาว กับพระมหินทเถระ ได้เข้ามาบวชเจ้าชายมหินกับ เจ้าหญิงสังฆมิตา ได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา จนกลายเป็นว่าทั้งพระมหิน กับพระนางสังฆมิตาพี่กับน้อง ได้รู้ธรรมเป็นอรหันตีอรหันตาไป ยังความปลาบปลื้มให้บังเกิดขึ้นแก่ พระเจ้าอโศกเป็นที่ยิ่ง นอกจากนั้น ทั้งสององค์เป็นอรหันต์ด้วย ได้นำพระศาสนา ไปเผยแผ่ในศรีลังกาสืบมาจนถึงทุกวันนี้ ตั้งแต่พระมหินทะได้นำพระสังฆเถระ ได้เข้าไปเผยแผ่ตั้งรกรากปักฐานพระพุทธศาสนาในลังกาทวีป ตอนใต้ของอินเดีย พระนางสังฆมิตาได้นำเอาต้นหน่อพระศรีมหาโพธิ์ ไปปลูกไว้ ณที่เมืองเกาะศรีลังกานั้น จนกลายเป็น ศาสนทายาท ศาสนตำนาน สืบมาจนถึงพระพุทธศาสนาที่ปักหลักปักฐานลง ในปัจจุบันนี้ ยาวนาน ตั้งแต่เริ่มพระศาสนามา เมื่อสองร้อยสามสิบห้าปีผ่านมาแล้ว ความเป็นสารเป็นญาติสาโลหิต ในพระพุทธศาสนานี้ ถือได้ว่า บรรญาติโยมทุกท่านมีพ่อมีแม่มีลูกมีพี่มีน้อง มีญาติ ได้มาบวชพระใหม่ พระใหม่จึงเป็นตัวเชื่อมให้ญาติที่ไม่เคยเข้าวัดเลย หรือเข้าวัดห่างๆ หรือนานๆครั้ง ก็ได้เข้ามาบวชแล้วก็ ญาติทั้งทั้งหลายก็ได้เข้ามาร่วมกันบวช รวมไปถึง ญาติโยมที่มีศรัทธาเป็นเจ้าภาพร่วมก็มามุต โมทนาสาธุรับบวชพร้อมกัน นี่ก็ยังไม่จบเพราะว่าเห็นว่ายังจะมีมาบวชต่ออีกหลายรูป ก็ถือได้ว่า ท่านทั้งหลายเป็นญาติโดยธรรม ญาติโดยธรรมนี่ก็เหมือนเราทุกท่านที่มานั่งอยู่ในที่นี้ ญาติโดยสายเลือดสายโลหิต กับญาติโดยธรรม เราทุกท่านเป็นญาติโดยธรรมกัน มาร่วมกัน เพื่อที่จะได้ยกเอาลูกหลาน ได้เข้ามาบวชในพระศาสนาให้เป็นศาสนาทายาท ทายาทของการสืบต่อในพระพุทธศาสนา พระศาสนานี้ สร้างคนให้เป็นญาติกันเรียกว่าญาติธรรม ญาติธรรมนี้ทำให้เกิดเป็นญาติมิตรสาโลหิตกัน เราทั้งหลาย ลองคิดถึงความเป็นญาติ ความเป็นญาตินี้ ถือได้ว่ามันมีหลายชั้นบนชั้นบนสามชั้นล่างสามชั้น อย่างเอาตัวเราเป็นหลัก นับตั้งแต่ล่างลงไปก็มี ชั้นลูกหลานเหลน ต่ำกว่าเรา สูงไปขึ้นไปกว่าเราก็รุ่นพ่อรุ่นปู่รุ่นทวด เจ็ดชั่วโคตร นี่เรียกว่าญาติ โดยธรรมญาติโดยสายโลหิต แต่ว่าญาติโดยธรรมนี่ เวลามา ทำกิจกรรมร่วมกัน โดยเฉพาะศาสนาเป็นตัวเชื่อม คนบ้านไหนไม่รู้ ไม่รู้จักกันก็มาเป็นญาติกัน ก็เพราะว่าบ้านเหนือบ้านใต้บ้านตกบ้านออก ก็มาพร้อมกันหมด ดึงกันมา มาสร้าง ยกลูกยกหลาน มีอัฐบริขารบาตร ผ้า แล้วก็ อัฐบริขารอื่นๆได้ส่งลูกส่งหลานเข้ามาบวช การบวชนี่แหละทำไมถึงจะต้อง มาทำพิธีอย่างนี้ ก็เพราะว่าการอุปสัมปทาเปกขานี้ เป็นพระวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ ให้พระสงฆ์ทั้งหลาย จะรับใครเข้าหมู่ต้องพิจารณา เป็นผีเป็น ตุ่มเป็นโรค ขี้ทูดกุดถัง เป็นมองคร่อ เป็นโรคที่น่ารังเกียจ อวัยวะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ก็บวชไม่ได้ พุทธศาสนานี้ คนคนที่จะเข้ามาบวชก็ต้องคัดคน คัดคนแล้วยังไม่พอ จะต้องเป็นผู้มีศรัทธาอย่างจริงใจ ในการที่จะเข้ามาบวชให้ได้สมบูรณ์เป็นพระสมบูรณ์ อย่างแต่ว่าทุกวันนี้ก็ใช้เวลาน้อยมาก สิบวันสิบห้าวันเป็นอย่างมาก เพราะว่าไม่เหมือนกับยุคสมัยก่อนที่ลาบวชได้เป็นหลายเดือน เดี๋ยวนี้การบวชก็เลย บวช คนก็ไม่มีบวชแล้วก็บวชน้อยลง แต่ถ้าโดยความหมายเนื้อแท้แล้วถ้าคนมุ่งประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมเพื่อมุ่งหวังความหลุดพ้นแล้ว ก็จะเห็นประโยชน์จากการบวชนี่แหละว่าอย่างพ่อแม่ญาติพี่น้องในสมัยก่อน ถ้าเขาจะบวชลูกบวชหลานนี่เขาจะต้องไปบอกบุญ ไปชักชวนญาติพี่น้องมิตรสาโลหิตบ้านใกล้บ้านไกล ให้ได้มาร่วมโมทนา อย่างพี่น้องไทยใหญ่อย่างเนี้ยทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน เหมือนทางลานนาประเทศทั้งหมดก็จะเหมือนกัน คือไปบอกบุญญาติพี่น้องให้มาร่วมโมทนากันให้ได้บุญในการบวช ทำไมต้องมาบอก เพราะว่าบอกบุญการบวชนี่ถือว่า ส่งลูกส่งหลานเข้าไปเป็นเชื้อหน่อพระรัตนตรัย ในตระกูลนั้น ก็เป็นตระกูลของคนผู้มีบัณฑิตเป็นผู้มีปัญญาเป็นบัณฑิต ศึกษาธรรมของพุทธเจ้าแล้วถ้าผู้ใดมีบุญวาสนา สามารถมีดวงตาเห็นธรรมได้ในการประบวชและประพฤติปฏิบัติธรรมจนหลุดพ้น นั่นก็ยิ่งจะเป็นบุญเป็นมหากุศลสำหรับตระกูลนั้นๆและแถม เรานึกย้อนกลับไปในตระกูลของพระพุทธเจ้านี้ พระเจ้าสุโธทนะพระนางยโสธราพิมพา พระเจ้าสุโธทนะได้รู้ธรรมเป็นพระอรหันต์กลางพระเศวตฉัตรเป็นฆราวาส ที่ได้รู้ธรรมเป็นอรหันต์ ในภายใต้มหาเศวตฉัตรเพราะอาศัยบารมี ของพระพุทธเจ้าพระอานนทเถระเจ้า พระราหุลเถระเจ้าเจ้าชายนันทะหรือพระนันทะเถระลูกของพระนางประชาบดีโคตมี ก็ไปโปรดให้พ่อคือสมเด็จ พระเจ้าสุโธทนะนั้นได้ ดวงตาเห็นธรรมเป็นฆราวาส นี่ก็บุญอีก มีลูกมีหลานมีพระพุทธเจ้า ได้ชื่อว่าเป็นหน่อเนื้อเชื้อไขเลือดเนื้อเชื้อไข ที่ทำให้ตระกูลกบิลพัสใน โกริยวงศ์ ได้เจริญรุ่งเรืองเป็นตระกูลของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วยังไม่แถมแถมยังไม่พอนอกจากนั้นก็ยังมี พระราชวงศ์ในตระกูลอื่นๆอีกเช่น อนุรุทธเถระ เป็นต้น ได้เข้ามาบวชสืบศาสนาและกษัตริย์หลายๆเมือง ก็ได้เข้ามาบวชต่อ เพราะการบวชนี่แหละ ได้ถือว่าเป็นมหา อานิสงส์ อย่าง พระเจ้าสังฆจักร ที่อาชาติหนึ่งก็เป็นหน่อเนื้อเชื้อไขพระโพธิสัตว์ ได้ปรารถนา ที่จะได้บวชได้เป็นสัมมาสัมพุทธะ ได้พบพระเจ้าพระพุทธเจ้าเพื่อเข้ามาบวชแล้ว เพื่อที่จะได้ศึกษา ในอัฏฐา ในธรรม เพื่อให้มีดวงตาเห็นธรรมให้ได้พ้นจากความทุกข์ เขาก็ได้เข้ามาบวช พระเจ้าสังฆจักรนี่ตอนที่ปรารถนา จะพบพระพุทธเจ้านี่คือชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าเรานี้ ได้ฟังพระธรรมเทศนาของพุทธเจ้าองค์ก่อน ปรารถนาที่จะได้เป็นสัมมาสัมพุทธะ บูชากัณฑ์เทศ โดยการเอาพระเศียรของพระเจ้าสังฆจักรนั้น เป็นที่บูชาโดยเอาเล็บ ของตัวเองแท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 งเอาจนคอขาด ยกหัวขึ้นถวายเป็นพุทธบูชา ต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หวังจะได้บวชและเป็นสัมมาสัมพุทธะในกาลต่อไป นี่ก็คือชาติหนึ่งปางหนึ่งของพระพุทธเจ้าเหล่านี้ เพราะนั้นการบวชเข้ามาเป็นญาติมิตรสาโลหิตนี้อย่างเหมือน ล้านนาประเทศเราหรือเหมือนพี่น้องชาวพุทธเราทุกประเทศ ถ้าไม่บุญบุญกุศลที่เคยสร้างสม ในพระศาสนามาก่อนนี่ก็ถือว่ายาก เพราะว่า ถือว่าเป็นผู้ไม่มีบุญ ก็ว่าได้การไม่มีบุญนั่นหนึ่ง ไม่ได้เกิดร่วมไม่ได้สร้างบุญร่วม ไม่ได้ มีศีลครบบริบูรณ์ หรือว่ามีตระกูลที่ออกห่าง เป็นตระกูลมิจฉาทิฏฐิ อันนี้สี่อย่างนี้ก็ถือว่า เข้ามาบวชได้ยาก เพราะว่าตระกูลไม่ศรัทธา อันนี้ก็หนึ่งละไม่มีบุญได้สั่งสมได้ถวาย ผ้าผ่อนท่อนสบายผ้าเหลืองบาตร ตลอดจนถึงอัฐบริขารส่วนอื่นๆไว้ก็ยากอยู่ จิตไม่ศรัทธาอันนี้ก็หนึ่ง เป็นผู้ที่ ไม่มีความเชื่อเลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็เป็นสิ่งที่ว่ายาก และอยู่ในประเทศที่ไม่เหมาะสม เช่นประเทศที่ไกลห่างจาก พระพุทธศาสนาไกลห่างจากดินแดนของพระพุทธเจ้า ก็ยิ่งนับว่ายากมากที่จะได้มาเกิด ได้มาพบได้มาศึกษาได้มาบวช ในล้านนาประเทศเหล่านี้ ถือได้ว่าศาสนานั้น มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นทุกจังหวัด คนที่อยู่ในศาสนาเมื่อถึงวัยเด็กก็ดีถึงคราวครบบวชก็บวชเป็นสามเณร หรือครบเป็นอุปสมบทเป็นพระได้ก็จะมอบกายถวายตน เป็นพุทธมามกะ คือเป็นศาสนิกของพระพุทธเจ้า เป็นผู้ได้ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้เข้าวัดได้ศึกษาเป็นขโยมเป็นเด็กวัด ตั้งแต่เด็กๆนี่แหละคือการผูกพันการปลูกฝัง เชื้อชาติเผ่าพันธุ์ ที่มีสายเลือดในดินแดนของพุทธเกษตรนี้ ได้เข้ามาบวชศึกษาถือว่าเป็นผู้มีบุญมีโชคมีวาสนาอันประเสริฐ กว่าจะได้ เข้ามาบวช ก็นับว่ายากยิ่งในสมัยปัจจุบันคนยิ่งไม่มีศรัทธาแล้วจะมาบวชในพระศาสนาก็ถือว่าเป็นเรื่องยากมาก เพราะหนึ่งเวลามีน้อยทำงานทำกิจการ เขาไม่ให้ลาบวชก็บวชไม่ได้ สองไม่มีบุญ ไม่มีบุญสร้างกุศลไว้ในพระศาสนา ไม่เคยที่จะมีจิตศรัทธาเลยอันนั้นก็นับว่ายาก สามตระกูลที่ไม่มีความศรัทธา อันนี้ก็ว่าถือว่ายาก นอกจากนั้น ยังไม่มีใครได้สุปถัมภ์ค้ำจุนส่งเสริม ก็เหมือนกับว่าอยู่ในดินแดนที่ไกลห่าง ไม่ใช่ดินแดนเขตแดนของพระพุทธเจ้าที่จะโปรด เช่น บางประเทศอยู่ใน เขตที่ไกลเกินพระพุทธศาสนาจะไปถึง เขาก็ไม่อาจจะเข้าใจไม่ได้อาจจะศึกษาอันนี้สำคัญปฏิรูปเทสวาโส การที่อยู่ในประเทศนั้นสมควรนั้นเป็นมงคลอย่างยิ่ง เพราะนั้นการบวชนี่แหละญาติโยมสามารถที่ผู้เป็นบุตรธิดาลูกหลาน ถ้าสืบทอดพระศาสนาจริงๆอย่างเช่นพระเจ้าอโศกทรงพระนางสังฆมิตา และพระเจ้าชายมหินได้บวชนี่ จนได้เป็นพระอรหันต์ ถือได้ว่าเป็นมหากุศลสำหรับชีวิตของบุคคลผู้มี ชาติเกิดในได้เกิดในตระกูลของอริยชาติอริยวาสอริยวงศ์ คือเกิดในตระกูลของท่านผู้เป็นบัณฑิตชนอย่างพระพุทธเจ้าเป็นต้น เราทั้งหลายในฐานะที่เป็นชาวพุทธทุกคน ก็เหมือนกับว่าได้ทำบุญกับ ในเชื้อสายของตนนั่นแหละเหมือนญาติโยมทุกจังหวัดที่มานั่งอยู่ในที่นี้ ล้วนแต่เป็นผู้ได้ทำบุญแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัด แต่ละคนแต่ละท่านก็ล้วนแต่เป็นผู้สร้างสมบารมีมา บารมีเหล่านี้ไม่หายไปไหนหรอก จะทำให้ท่านทั้งหลายนี่แหละ ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีสายเลือดอันเดียวกัน เป็นญาติโดยธรรมธรรมโดยญาติ มีสาย แห่ง พระพุทธศาสนาเป็นลบ เป็นที่ก่อกำเนิดเกิดมา ในดินแดนของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าเลือกแล้วเช่นดินแดนสุวรรณภูมิทั้งหมดดินแดน ชมพูทวีป และดินแดนลังกาทวีป คนที่ได้มีบุญอย่างนี้แหละ ถึงจะได้มีโอกาสนอกนั้นน้อยมาก ที่คำสอนและพระศาสนาจะไปถึง พระเจ้าเลือกแล้วถึงได้ลงเกิด แล้วก็ได้เลือกแสดงธรรม จนอยู่ในสายเลือดของพวกเราทุกคนชาวพุทธ เมื่อเราได้มีบุญมีโชคมีวาสนา เราได้มาเกิดอย่างนี้ได้พบพระพุทธศาสนาพุทธเจ้าว่าเป็นของยาก ตรัสว่ากิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้ยาก ยิ่งจะมาเกิดมาพบพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้า จะได้มาพบพระพุทธเจ้ายิ่งไม่ใช่ของง่ายๆ การเกิดอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องยากมาก พุทโธโลเกอุปโนธัมโมโลเกอุปโน สังโฆโลเกอุปโนเป็นเรื่องยากมาก กว่าจะได้ยินได้ฟังธรรมกว่าจะได้เห็นหน้า พระพุทธรูปสารูปแม้แต่เราไม่เห็นพระพุทธเจ้าแต่ยังมีพระพุทธสารูป เหลือไว้ให้พวกเราในท่าปางต่างๆ ก็ยังเกิดน้อมจิตประสาทะศรัทธา เหมือนกับที่วัดสันพยางหลวงทุกครั้ง ที่ทำบุญอะไรก็ตาม อย่างตอนนี้อาตมาสังเกตมา สามสี่ วันแล้ว ตั้งแต่เอาพระธาตุลง พระธาตุเขี้ยวแก้วลง ฝนก็โปรยปลายลงมาตั้งแต่กลางคืนมั่ง แต่ไม่ตกเยอะ มันหนักเอาก็ตอนเช้า โปรยปลายลงมาก็คือ เหมือนสัญลักษณ์จะบอกว่านี่คือมหากุศล มหาบุญ เย็นมีที่ไหนฝนก็ลงที่นั่นแหละ บุญมีที่ไหนฝนก็ลงที่นั่นแหละ เช่นเดียวกับญาติโยมที่มาสร้างบุญสร้างกุศล บุญมีที่ไหนความชุ่มเย็นมีที่ไหนมันก็ไหลไปที่นั่นแหละ อาตมาสังเกตว่าบารมีเดชพระธาตุเขี้ยวแก้วพระบรมสารีริกธาตุที่เสด็จมาในวัดนี้ ที่ได้อัญเชิญลงมาจะเอาขึ้นวันพรุ่งนี้ ซึ่งก็เป็นมหากุศลที่ได้มีพระมาบวช พ่อแม่ครูบาอาจารย์ตลอดจนถึงพระบรมสารีริกธาตุพระทันตธาตุของพระพุทธเจ้ากัสสปะของพระพุทธเจ้ากกุสันทะของพระพุทธเจ้าโคตมะ ของพระพุทธของพระอริยสาวกเช่นพระสารีบุตรเขี้ยวแก้วก็มีในวัดเหล่านี้ แล้วก็พระธาตุของพระโมคคัลลาพระสารีบุตรและพระอรหันตาเจ้าทั้งหลาย ก็จะมีหลาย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 อย่างหลายๆสิ่งที่ญาติโยมนำมาเอาอัญเชิญมาให้ก็มีเสด็จมาก็มีอย่างที่ เขาให้ชมไปเมื่อวานนี้พระเจ้าห้าพระองค์ ใครเก็บไว้ไหนแล้ว นี่ก็เห็นชัดๆว่าบารมีพระธาตุที่ได้อัญเชิญมานี้ ท่านเสด็จมาโปรดพวกเรา แหล่งบุญมีที่ไหน กำลังบุญมีที่ไหน ตรงนั้นแหละก็จะเป็นที่ชุ่มที่เย็น ฟ้าฝนเนี่ยก็เลยโปรยปลายมาเหมือนเทวดาอนุโมทนา นี่เป็นเรื่องเฉพาะญาติโยมทั้งหลายเป็นเรื่องเฉพาะ เมื่อเราได้สัมผัสเนี่ยว่า ความชุ่มฉ่ำความชุ่มเย็นเหมือนน้ำมนต์ที่ลดลงไปในจิตใจของคน คือน้ำธรรมคำสอนนี่แหละสำคัญ เลิศประเสริฐสุด พุทธเจ้าสอนให้เราพึ่งตนเองเป็นหลักอัตตาหิอัตโนนาโถ เตือนตัวเองเป็นตัวเป็นหลักอัตนาโจทยัตตานัง พึงสังวรตนสำรวมตน ให้เป็นผู้ตั้งมั่นอยู่ในศีลอยู่เสมอ อันนี้คือหน้าที่ของพระสงฆ์ กว่าจะได้บวชกว่าจะได้มาพบพระพุทธศาสนาไม่ใช่ของง่าย เมื่อพระใหม่ได้เข้ามาบวชแล้วก็ให้รีบศึกษา ช่วงระยะเวลาที่สั้นๆก็ให้ประพฤติปฏิบัติเอาเต็มกำลังเท่าที่เราจะได้ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ที่สุดเป็นบุญหนักบุญหนา ญาติโยมพ่อแม่ก็ได้มากราบมาไหว้และเข้ามาวัดชักจูง ญาติมิตรสาโลหิตได้สร้างบุญกุศลครั้งหนึ่งในชีวิตได้ยกลูกยกหลาน ได้ยกทายกทายิกาเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ส่วนพ่อแม่ก็ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมตาม ได้เป็นผู้ที่มีศรัทธาจิตศรัทธาน้อม เอาความศรัทธานั้นเข้ามา เป็นผู้ที่ติดตามลูกหลานญาติมิตรก็ติดตามเข้ามาเป็นเชื้อสายเป็น หน่อ ให้เกิด ลูกเกิดหลานเกิดกิ่งเกิดกอเกิดแตกรากแขนงออกไปให้กว้างไกลอีกเหมือนดินแดนพุทธเกษตร มีศรัทธาปลูกฝังลงแล้วมีศรัทธาความเชื่อ มีศีลเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีหิริอายชั่วต่อกลัวต่อบาปโอตปะ อายชั่วกลัวบาปแล้วมีการเสียสละตนจาคะออกบวชเพื่อจะได้เอาบุญนี้โปรดให้พ่อให้แม่ ให้ญาติมิตรสาโลหิตได้รับส่วนบุญกุศล ญาติมิตรที่ล่วงลับไปแล้วบรรพชน ล่วงลับเช่น พ่อแม่ปู่ทวดย่า ก็จะได้รับส่วนบุญเจ็ดชั่วโคตรนี้ ข้างบนที่สามชั้นตัวเราหนึ่งชั้นเป็นสี่ชั้น ล่างอีกสามชั้นเจ็ดชั่วโคตรนี้ได้ทั้งหมด ได้บุญทั้งหมดญาติโยมที่มาร่วมโมทนา เป็นวยาวัจจังกโรติวาขวัญขวายในบุญ สร้างสมในบุญ ขวนขวายในกิจที่สร้างสมยกพระใหม่ขึ้นบวช ก็ชื่อว่าได้บุญบุญพระเหลือง บุญอันนี้ยิ่งใหญ่นัก ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆการจะเกิดสังโฆโลเกอุปโนเกิดพระสงฆ์ที่ถาวรแท้จริงก็ต้องเกิดจากการที่ กุลบุตรได้เข้ามาบวชแล้วฝึกฝนตนปฏิบัติตนตามพระธรรมวินัยนั่นแหละ บุญก็จึงจะเกิดขึ้นโดยทั่วกัน เพราะนั้นศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่าน ได้ชื่อว่าเป็นญาติโดยธรรมมาร่วมปัตตานุโมทนาในบุญนี้แล้ว แม้แต่ทวยเทพเทวาก็ยังโมทนากับท่านทั้งหลาย ก็ขอผลบุญนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงปู่ย่าตาทวดบรรพชนเจ็ดชั่วโคตรของทุกคนทุกคน ที่ทุกข์ยากลำบากขอให้พ้นจากทุกข์จากยากจากลำบากโดยอานิสงส์นี้ แผ่บุญไปถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องบรรพชนทั้งหลายขอให้มีความสุขความเจริญ ให้ได้พ้นทุกข์พ้นยากแม้ตายไปเกิดเป็นผีเป็นเปรตทุกขเวทเวทนาด้วยประการฉันใดก็ขอให้ได้พ้นทุกข์พ้นยากพ้นลำบาก และก็ขอให้ทุกท่านที่ได้ มีส่วนร่วมในการขวนขวายบวชในครั้งนี้จนสำเร็จ ก็ขอให้บุญนี้ตอบสนองให้ท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ ไปในกาลทุกเมื่อทั้งปวงมีสุคติเป็นที่หวัง คตินิมิตที่ท่านทั้งหลายได้สร้างในวันนี้เป็นมหากุศลยิ่งแล้ว ได้ยกลูกยกหลานเข้ามาบวชมีพ่อมีแม่เป็นต้นก็ขอให้พึง รู้ได้เถิดว่านี่คือท่านได้ทำในสิ่งที่ถูกที่ชอบแล้วในชีวิตครั้งหนึ่ง ที่มี การได้บวชลูกหลานอุปสมบทลูกหลาน ยกยอลูกหลานขึ้นไปสู่ ศาสนทายาทเป็นศาสนทายาทของพระอริยเจ้า เราภูมิใจในบุญอันนี้ขอบุญอันนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงทวยเทพเทวาอินทร์พรหมยมยักษ์ครุฑนาคน้ำปรมัยไอศวร เทพยดาทั้งหลายแม่เจ้าจามเทวี ปฐมกษัตริย์เมืองนครนริพุนชัยจงได้บุญอันนี้ของท่านทั้งหลาย และตลอดจนถึงเจ้าคุณคุณเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทุกท่วนหน้า ขอจงได้รับส่วนบุญกุศลในพ้นทุกข์พ้นยากพ้นลำบาก แล้วแลขอกุศลผลบุญแห่งการอุปสมบทนี้จงกลับมาตอบสนองให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ด้วยอายุวรรณะสุขภละ อยู่เย็นเป็นสุขในกาลทุกเมื่อทั้งปวง ตลอดกาลนานเทอญ